สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL สวนน้อยร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆว่างๆก็ไปท่องเที่ยวนะครับบ้านๆกับจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับว่าจ๊ะเอ๋จะพาไปเที่ยวไหนเนาะแต่คลิปนี้พอดีฝนตกนะครับ ช่วงปลายฝนนะครับผมอากาศเปลี่ยนรักษาสุขภาพด้วยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าผมอยู่บ้านนะครับก็จะออกไปข้างนอกลำบากผมก็เลยมาทำในสิ่งที่ผมรักก็คือปลูกบอนสีนะครับผมนอกจากปลูกต้นไม้ที่กินได้บางครั้งก็เป็นความสุขนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับบอนสีได้มาใหม่นะครับจากสกลนคร นะครับช่องยูทูบเบอร์นะครับยายพร CHANNEL เข้าไปดูได้นะครับพี่สาวเขา นี่นะครับเวลาผมซื้อมาเนี่ยก็จะมีของแถมให้นะครับเรามาดูนะครับว่าผมสั่งอะไรแล้วพี่สาวแถมอะไรนะครับไปดูกันเลยครับ ครับเราใช้มีดนะครับเปิดแล้วครับผมกรีด นะครับมีดคมๆนะครับกรีด ขออนุญาตตากล้องเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับเป็นบอนสีไทยโบราณที่เลี้ยงนอกตู้นะครับสวยๆเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างผมขออนุญาตแกะนะครับแต่ละต้นออกมานะครับ ขออนุญาตตัดต่อคลิปนะครับ ครับ ยายพร CHANNEL นะครับผม แพ็คมาแน่นหนามากนะครับผมมัดมาแบบล็อกมาอย่างดีเลยนะครับมีกันกระแทกด้วยนะครับครอบแก้วมานะครับผม นี่เป็น บอนสีไทยโบราณที่เลี้ยงนอกตู้ครับสวยมากนะครับพญาพานทองครับผม พญาพานทองสวยมากเลยนะครับ บอนสีราคาเบาๆนะครับผม แล้วก็มีหงส์หยกนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับสีสดนะครับสวยมากเลยหงส์หยก ครับนี่ก็คือหงส์หยกนะครับผม ก็กรีดออกแล้วนะครับผม กรีดเชือกนะครับที่มัดอย่างแน่นหนานะครับ สวยมากเลยครับหงส์หยก มีการกระแทกมาอย่างดีครับนี่ก็ พญาพานทองหงส์หยกไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ครับนี่คือพญานาคราชนะครับผมพญานาคราชเดี๋ยวผมจะ ตัดเชือกนะออกมา ครับผมตัดเชือกแล้วนะครับ นี่ ใส่แก้วมานะครับดู กันกระแทกดีมากเลยครับท่านผู้ชมไม่ช้ำเลยนะครับพญานาคราชนะครับผม ครับผมสั่งมา4ต้นนะครับนี่ต้นหนึ่งนะครับคือไกรทองประเสริฐครับอันนี้ครอบแก้วไว้นะครับท่านผู้ชม ไกรทองประเสริฐนะครับเดี๋ยวผมจะตัดนะครับแก้วออกนะครับให้รับชมนะ ครับสวยมากเลยนะครับนี่คือไกรทองประเสริฐครับผม สวยมากเลยต้นละร้อยละร้อยนะครับผมนี่คือไกรทองประเสริฐ พญานาคราช100นะครับผมพญาพานทองก็100 บาทนะครับสวยมากเลยนะครับขอบใบสีเขียวนะครับ สวยนะครับ พญาพานทองนะครับ แล้วก็หงหยกนะครับจะแพงที่สุดนะครับนี่คือหงหยกนะครับสีก็จะเข้มสวยมากเลยนะครับแต่นี่อาจจะช้ำนิดนึงเนาะ นี่ใบแหลมออกมานะครับออกมานอกแก้วอาจจะช้ำนิดหน่อยนะครับผมแต่ไม่เสียหายนะครับเดี๋ยวเขาออกใบใหม่นะครับ สวยมากเดี๋ยวเราไปดูต้นที่พี่พรแบ่งปันมานะครับท่านผู้ชม น่ารักมากเลยนะครับนี่คือนายจันหนวดเขี้ยวนะครับผมมาดูว่านายจันหนวดเขี้ยวที่พี่เขาแบ่งปันมาเป็นบอนมิตรภาพนะครับ จะสวยขนาดไหนนะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับมาดูนายจันหนวดเขี้ยวนะครับผม นี่นะครับพี่พรแบ่งปันมานะครับ นายจันหนวดเขี้ยวครับท่านผู้ชมสีสดมากสวยจริงๆนะครับผม ต้นละร้อยละร้อยนะครับที่ผมซื้อมานะครับก็จะมีราคา250อยู่ต้นหนึ่งคือต้นนี้คือหงหยกครับผม สวยมากเลยมา ดูกันนะครับว่าชื่ออะไรนะครับหงหยกนะครับผมพญาพานทองนะครับผม หงหยกนี่250นะครับพญาพานทองนี่100 บาทพญานาคราช100 บาทนะครับผม นี่สวยมากเลยนะครับ ไกรทองประเสริฐนะครับผมน้องป้ายสวยเนาะดูจากรูปนี้นะครับ100 เดียวนะครับผมแต่อันนี้ฟรีนะครับพี่เขาให้มามิตรภาพนะครับน่ารักมากเลยในจันหนวดเขี้ยวนะครับชอบตับบางระจันต้นนี้จังนะครับผม เป็นความสุขนะครับของคนที่รักบอนสีนะครับผมราชินีแห่งใบไม้ หลายๆท่านเนี่ยไม่สะดวกที่จะทำตู้อบนะครับผม บอนสีที่อยู่นอกตู้ก็สวยไม่แพ้ที่อยู่ในตู้อบนะครับดูพญาพานทองครับ สวยมากๆนะครับผม มีความสุขจริงๆเลยนะครับ100 เดียวนะครับผมซื้อมาทำต้นแม่นะครับนี่นะครับเอามาทำต้นแม่พันธุ์นะครับช่วงนี้ราคาจับต้องได้ก็สะสมนะครับนี่เป็นพญานาคราชนะครับผมเอามาตั้งต้นแม่เนาะเรามาเลี้ยงไว้ ประมาณ3 เดือน 6 เดือนเราก็ทำจำนวนได้แล้วนะครับ สวยๆนะครับผมบอนนอกตู้นะครับก็มีความสวยงามไม่แพ้บอนในตู้นะครับ นี่เป็นไกรทองประเสริฐครับ แล้วก็นี่คือพญานาคราช สวยมากครับผมสีสวยแดงนะครับจะคล้ายๆพวกเงากวนอูนะครับผม นี่ นายจันหนวดเขี้ยวนะครับ ตับบางละจันบางละจันบางละจันนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับส่วนน้อยร้อยอย่างนะครับทำกินทำขายบ้านๆกับ จ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับผมก็ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมีความสุขในการปลูกต้นไม้นะครับผม สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ